สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูจะมาทำ ข้าวเหนียวมูนค่ะ กินกับ มะม่วงค่ะ ทำข้าวเหนียวมะม่วงกินค่ะ เดี๋ยวอันดับแรกคือหนูเอาข้าวเหนียวมาล้างน้ำก่อนนะคะ น่าจะประมาณสักครึ่งกิโลค่ะ เพราะในถุงมันมีโลนึงค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดก่อนค่ะ หนูล้างไปสามสี่ห้ารอบแล้วนะคะ อันนี้คือจะล้างน้ำสุดท้ายแล้วค่ะ ล้างไอ้ สีขาวๆเขาออกให้หมดนะคะ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ หนูจะไปไม่แช่ข้าวนะคะ ไม่ได้แช่ข้าวเหนียวไว้สองสามชั่วโมงนะคะ หนูจะล้างเสร็จหนูไปนึ่งเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่ค่ะค่ะเพื่อนๆ หนูไม่มีหม้อนึ่งเหมือนคนอื่นนะ แต่หนูมีไอ้ที่นึ่งผักนึ่งอะไรค่ะ หนูก็ดัดแปลงเอาฟอยล์มา มาวางทับแล้วก็เอา เอาไม้จิ้มฟันอ่ะเจาะเจาะเป็นรูแบบนี้ค่ะ เวลาหนูนึ่งข้าวเหนียวหนูก็จะทำแบบนี้ตลอดค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปหาซึ้งหาอะไรให้ให้มันในนี่หรอกค่ะ ดัดแปลงอะไรได้ก็ดัดแปลงค่ะ จากนั้นก็เอาข้าวใส่ไปนึ่งเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาค่ะ ปิดฝาไว้แล้วก็เปิดไฟเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทำ เอ่อ น้ำกะทิเพื่อที่จะทำเอ่อ เขาเรียกอะไรนะทำ ทำข้าวเหนียวมูนกินกับข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะ มาค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเราก็วันนี้ก็จะมีนี่ค่ะกะทิ กะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ วันนี้หนูใช้น้ำตาลทรายแดงค่ะ ก็ เกลือค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ พอหม้อร้อนแล้วเราก็ใส่กะทิลงไปเลยค่ะ วันนี้หนูจะใช้สองกล่องนะคะ เดี๋ยวปิดฝาไว้ก่อนนะคะ รอให้กะทิเขาเดือดเราค่อยมาเติมน้ำตาลกับเกลือค่ะ ค่ะเพื่อนๆจากนั้นก็เติมน้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำตาลทรายแล้วก็เกลือลงไปเราชิมออก มันๆเค็มๆหวานๆมันๆเค็มๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ เกลือค่ะ คนให้น้ำตาลละลายนะคะ แล้วค่อยปิดไฟค่ะ ชิมรสดูก่อนว่าขาดอะไรก็ค่อยเติม ถ้าโอเคแล้วเราก็ปิดไฟไว้เลยค่ะ เดี๋ยวขอเติมเกลือนิดนึงค่ะ พอค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เห็นไหม ไม่ต้องเอ่อเขาเรียกอะไร ไม่ไม่ร้อน แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆร้อนๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็มาเทนี่เลยค่ะ นี่ฉ่ำๆเลยค่ะ เดี๋ยว อันนี้ข้าวเหนียวหนูก็ไม่ได้แช่ ไม่ได้แช่นะคะ บางคนอาจจะแช่หนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง แต่อันนี้คือหนูแบบไม่ได้แช่เลยค่ะ อืม เสร็จแล้วนะคะ จากนั้นเราก็เอา แรปมาปิดค่ะ ทิ้งไว้ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงค่ะ ไม่ให้อากาศเขาออกนะคะ เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักประมาณเอ่อ สองชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะ มานะคะนี่ค่ะมะม่วง ลูกใหญ่มากค่ะ เราก็จะมาทำการปอกกันค่ะ มะม่วงชนิดเนี้ยถ้าสุกแล้วหวานมากเลยค่ะ ที่ปอกก็มีนะคะ ไม่เอามาปอก ปอกทั้งยี่ห้อนี่เลยค่ะ <laughs> ไอตราค่ะ แฟนชอบกินมากเลยค่ะ ข้าวเหนียวมะม่วง นี่ค่ะ นี่ค่ะ ข้าวเหนียวสวยๆ ใสๆ ใช้มือเลยนะคะ เพราะทำกินกันเองค่ะ นี่ก็เรียงให้สวยๆ นี่ค่ะเพื่อน จากนั้นเราก็มา โรย งาค่ะ นี่ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีหัวกะทิหรือว่าอะไรก็มาโรยได้นะคะ แต่หนูไม่โรยนะคะ เอ่อ นี่คือครั้งแรกของ เอ่อ ของหนูที่ทำข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย